คนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามกับเลขลาวพัฒนากันครับผมครับสำหรับลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาครับเลขลาวเนาะครับเนาะครับก็ได้ออกไปครับเลขบนครับพี่น้องออกหกหกแปดครับผมเลขล่างออกหกหกนาะครับเนาะครับต้องขอประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี กันครับสำหรับมื้อนี้ครับผมก็มาตามกันต่อเนาะพี่น้องครับเพราะว่าเลขนะที่เขียนไว้ครับบ่าวแหลมจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งหกแปดนาะครับเนาะหนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้าครับผมก็มาตัดมันก็ไกลคือว่าแหละเลขแปดเก้า แปดหกนี่ถ้าผู้บ่ไหวพริบท่านนี่ลีกะเอายากคือกันเนาะพี่น้องครับเพราะว่าเวลาที่เฮาเห็นตัวเลขเห็นแนวทางเฮาก็เบิ่งเฉพาะตัวที่ครับอาจารย์เพิ่นลงให้เนาะครับเนาะครับเข้าใจพี่น้อง เอฟ ซี ครับอ่ะมาตามกันต่อวันนี้บ่าวแหลมจะลงชุดฟันธงลงกลุ่มให้นำเนาะครับเนาะครับสำหรับรัฐบาลไทยชุดฟันธงลงกลุ่มกะเอาตัวตัวเน้นๆครับพี่น้องเลขมีแค่สี่คู่เอาแต่ตัวเน้นๆเลขบนครับเสียดายอยู่ดอกครับผมเอาเฉพาะห้าสอง หกสองนะครับเนาะห้าสาม หกสามบ่เอา <laughs> หลักร้อย สี่กับหกครับผมสี่ ห้า หกนี่ก็โอ้ยยันแต่มันหลายตัวเสียดายเสียดายครับผมครับแต่ว่าจับสามตัวนี่ก็เน้นโพดครับก็อยากให้พี่น้องเนาะครับเนาะครับเน้นๆกันคือว่าแหละอ่ะมาตามกับลาวพัฒนามื้อนี้ก็จะเจาะจงกันเพียงคู่เดียวเม็ดเดียวกันแขนคือกันครับพี่น้องครับแต่จะลงให้เห็นชุดเต็มคือกันเนาะครับเนาะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมท่านใดที่เข้ามาแล้วครับอย่าลืมนะพี่น้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวแหลมพารวยในการลงคลิปในการคำนวณตัวเลขแนวทางให้พี่น้องกันเนาะครับเนาะครับเวลาตอนนี้ก็ห้าโมงสี่สิบแปดนาทีในขณะที่กำลังอัดคลิปเนาะพี่น้องสัวเฮ็ดหยังแล้วก็บ่น่าเกินหกโมงแลงทันแน่นอนครับพี่น้องกับลาวพัฒนาครับปิดรับก็จะประมาณสองทุ่มเนาะครับเนาะครับหรือสองทุ่มสิบห้า สองทุ่มยี่สิบประมาณนี้ครับสำหรับลาวพัฒนาครับผมมื้อนี้จะเป็นวันจันทร์ครับพี่น้องขออนุญาตพิมพ์ให้มันแล้วก่อนเนาะครับเนาะวันจันทร์วันจันทร์ที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าครับครับสำหรับชุดวินนะพี่น้องหนึ่งสองหกเก้าสองครับเอามาหมดเลยครับผมหนึ่งสองหกเก้าสองครับสำหรับเลขวิ่งครับวันนี้ฟันเก้าครับพี่น้องเด่นเก้า ฟัน เก้าสอง ครับ สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดเด้อพี่น้องครับสายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดสำหรับเลขเก้าสองนะพี่น้องให้ระวังเก้าเก้าไปนำเด้อครับผมครับเพราะว่าเลข คือบ่าวแหลมนี่จะเฮ็ดเลขอยู่เบิดมือครับผมครับแต่มื้อนี้บ่ทันลงฮานอยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพราะว่า คำนวณเลขลาวอยู่ครับบ่มีเวลา ครับเก้าสองนะพี่น้องก็อย่าลืมครับผมอย่าลืมเก้าเก้ากันไว้นำครับ ตัวกันครับผมไผมักกะกันบ่มักก็เอาตามที่ครับบ่าวแหลมลงให้พี่น้อง เอฟ ซี กันเลย ครับสำหรับตัวกันครับผม สำหรับตัวกัน เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าครับ สามคู่ครับพี่น้องครับแต่บ่าวแหลมจะเน้นให้เพียงคู่เดียวเพราะว่ามื้อนี้เนาะครับเนาะเลขวิ่งชนเลขวิ่งมาประกบกันแล้วก็ มีเลขคู่ชนก็คือมีให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในสามคู่สี่คู่นี้พี่น้องแต่จะเน้นให้เพียงคู่เดียวแข็งๆที่จะฟันลงกลุ่มนะครับเนาะเพราะว่าโดยนิสัยบ่าวแหลมมักฟันเลขคู่เดียวครับผมครับลงกลุ่มอยู่แล้ว ครับสำหรับเลขสามตัวอ่ะมาเบิ่งกัน ครับสามตัวของลาวพัฒนามื้อนี้หนึ่งสองหก ครับ บ่เป็นตาพลาดจักตัวเลยพี่น้องว่าน้ำเลขเนาะครับเนาะครับคำนวณออกมาแล้วก็คือเบิดสุตัวออกมาแล้ว ก็ว่ามันมาในหนังคือว่าหั่นติ <laughs> จะว่าไกลหรือไกลครับ หนึ่งเก้าสอง ครับอันนี้บ่ได้กันนะพี่น้องในสูตรเลยครับในชุดวินเลยเบิ่งในชุดวินนะพี่น้องครับ ถือว่ามาแบบเหมือนกับเฮากันไว้เลยนะ หกเก้าสอง ครับ ครับนี่คือชุดเต็มนะพี่น้องเนาะครับชุดเต็มครับผมของลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยครับผมครับ สำหรับชุดฟันธงครับตัวน้อยแน่พี่น้องอย่าลืมขยายเบิ่งกันด้วยพี่น้องครับบ่าวแหลมจะเขียนให้เนาะครับเนาะครับ ชุดฟันธงนี่จะเขียนเอาครับขออนุญาตเอาเป็น สีดำ ครับชุดฟันธงครับผมสำหรับชุดฟันธงจะที่จะฟันลงกลุ่มนะพี่น้องก็จะ เลขวิ่งครับผม เด่น ซี ครับเลขวิ่งเด่น ซี ครับ เลขก็จะมี สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ครับผมสังเกตเบิ่งดีๆได้พี่น้อง ครับ เลขที่ชนกันเนาะครับเนาะครับเลขที่ชนกัน ครับนี่คือเลขที่ชนกัน สี่เก้าเก้าสี่ครับผมพี่น้องครับคู่เด่นคู่เน้นมื้อนี้จะเน้นไปที่ สี่เก้าครับผมสำหรับหลักร้อยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมหลักร้อยขออนุญาต หาหม่องเขียนก่อน <laughs> หลักร้อย หากับหกเด้อพี่น้องครับหากับหกเด่นหาครับผมครับหากับหกเด่นหาครับ หลักร้อยเด่นหาอย่าลืมครับผมห้าสี่เก้า เนาะครับเนาะห้าสี่เก้าหกสี่เก้าถ้าพี่น้องแบบว่ามักตัวอื่นก็อย่าลืมนำหลักร้อยไปจับใส่เด้อพี่น้องครับมื้อนี้ครับผมสำหรับลาวพัฒนาบ่าวแหลมครับผมครับ เน้นให้แล้วครับคู่เดียวครับลงกลุ่ม วี ไอ พี ก็อยู่ในนี่แหละครับผมครับ ไผที่ติดตามรับชมฟังคลิปบ่าวแหลมก็จะเข้าใจเนาะครับเนาะครับถ้าเห็นเฉพาะกระดาษแผ่นนี้พี่น้องอาจจะบ่เข้าใจครับเพราะว่า ก็ อาจจะเห็นตัววงกลมให้อาจจะเออครับ ตัวเด่นเพิ่นอาจจะเป็นตัวมุ่นๆนี่แหละครับผมก็ตามนี้เลยพี่น้องครับตัวนี้เด่นเก้าครับ ชุดนี้เด่นสี่ประกบกันครับผมครับเก้าสี่ชนกันพร้อมพี่น้องอยู่ในนี้เนาะครับเนาะครับดังนั้นการที่มาประกบกันกะครับหาลังงวดกะเข้าเด้อพี่น้องครับหาลังงวดกะหลุดเป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับในการครับ ประกอบการตัดสินใจของพี่น้อง เอฟ ซี ครับจังใดยังใดก็ลองพิจารณากันเบิ่งฝากช่องบ่าวแหลมพารวยเอาไว้นำเด้อพี่น้องเข้ามาแล้วพี่น้องอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับพี่น้องจะบ่ได้พลาดเวลาที่บ่าวแหลมลงคลิปตัวเลขแนวทางให้พี่ให้น้องกันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมครับก่อนจากกันบ่าวแหลมขออำนวยอวยพรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าลืมเด้อพี่น้องครับฟันคู่เดียวแขนแขนลงกลุ่ม เก้าสี่สี่เก้าเด้อพี่น้องครับคู่เดียวแค่นั้นครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเลขสามตัวก็อย่าลืม ห้าเก้าสี่ หกเก้าสี่ นะครับเนาะครับฝากพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ครับผมบ่าวแหลมพารวยครับขอลาพี่น้องไปก่อนแคปหน้าจอกันเลยครับผมครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม